กลับมาให้หายคิดถึงกันแล้วกับตำนานมือขวาไมโครในคอนเสิร์ตไมโคร The Last Rock เล็กๆ แฟนเพลงเหนียวแน่นนับหมื่น เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งคอนเสิร์ตที่ยิ่งใหญ่ของศิลปินระดับตำนานอย่างวงไมโครสมาชิกทั้งหมด หก คน ประกอบด้วย หนุ่ย อำพล ลำพูน ร้องนำ กบ ไกรภพจันดี กีตาร์ ร้องนำ อ้วน มานะ ประเสริฐวงศ์ กีตาร์ บอย สันธานเลาหวัฒนาวิทย์ คีย์บอร์ด ออส อดินันท์นกเทศ เบส และ ปู อดิสายนกเทศ กลอง สำหรับคอนเสิร์ต ช้าง Music Connection Presents ไมโคร The Last Rock เล็กๆ เมื่อวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมาณ Impact Arena เมืองทองธานี แถมยังเป็นการรวมตัวครั้งสำคัญแบบครบวงในรอบ สิบสาม ปี โดยมีแฟนเพลงนับหมื่นคนของวงไมโคร เดินทางมาร่วมชมคอนเสิร์ตกันอย่างเนืองแน่นเต็มฮอลล์และยังมีคนในวงการบันเทิงมาร่วมชมคอนเสิร์ตมากมายอ อาทิ มิกทองระยะ อ้อมสุนิสา โตโน่ ภาคิน อิงอชิตะ จักชวิน ต้ามิสเตอร์ทีม ฟอร์ดศพชัย มอดปฏิภาณ เต่าสมชาย ชัดบอดี้สแลม พี่อ้อยนภาพร และอื่นๆ จัดเต็มทั้งเพลงฮิตแสงสีเสียงและไมโครกล่าวขอบคุณแฟนเพลงทุกคนที่สนับสนุนมาตลอดระยะเวลา สามสิบเจ็ด ปี ทำให้คอนเสิร์ตช้าง Music Connection Presents ไมโคร The Last Rock เล็กๆ ประสบความสำเร็จ